สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Inspire ผมทัพสารลิขิตเย็นไพศาลดำเนินรายการครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ มหาวิทยาลัย Assumption University หัวหมากครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศึกษาของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เรามาตามดูกันดีกว่าครับว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือใคร ตามผมมาครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ The Inspire อีกครั้งครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณธนสิทธิ์เชี่ยวยืนยง คุณธนสิทธิ์เป็นเจ้าของกิจการไอทียักษ์ใหญ่1ใน5ของประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับคุณธนสิทธิ์
สวัสดีครับ
ผมอยากทราบบทบาทหน้าที่การทำงานของคุณในเวลานี้ครับ
ตอนนี้ครับผมเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Mobitech Corporation ครับ
แล้วบริษัทคุณทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้เราผลิตออกแบบซอฟต์แวร์สำหรับมือถือครับ
อะไรที่ทำให้คุณแบบก้าวมาถึงจุดนี้ได้ครับ
อันนี้ถ้าจะนึกย้อนไปเนี่ยก็ตั้งแต่ สมัยเพิ่งจบมปลายอะครับ
ฮัลโหลว่าไง
เฮ้ยโมสบายดีป่ะตอนนี้สอบติดไหนยังวะ
อ๋อเราเหรอก็ติดจุฬาธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย
เฮ้ยอย่ามาตลกติดอ่างดีอย่างนายอ่ะ
<laughs> เอาแล้วนายติดไหนเนี่ย
เฮ้ยเราติดหมอศิริราชอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะเราต้องรีบไปละไว้คุยกันใหม่
โอเคโอเคได้แล้วเจอกัน บาย
คือตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งจบใหม่ๆครับ แล้วก็ยังไม่มีที่เรียนนะ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นผมติดเกมนะครับ แล้วก็พอมาอยู่วันหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้คุยกับย่าของผม น้าถามว่าผมเรียนที่ไหน ผมก็ตอบน้าไปว่าตอนนั้นอ่ะผมยังไม่มีที่เรียนเลย น้าถามผมว่าผมชอบทำอะไร ผมอ่ะชอบเล่นคอมพิวเตอร์ น้าก็เลยเนี่ยแนะนำให้ไปเรียนเนี่ยคณะวิทยาศาสตร์ของ ABAC
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้หารายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตรของคณะวิทยาศาสตร์นะครับที่ ABAC ก็รู้สึกสนใจขึ้นมาเลยตัดสินใจกรอกใบสมัครไป
ตอนนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงอยากทราบกันแล้วนะครับว่าสมัยเรียนคุณธนสิทธิ์เป็นคนยังไงนะครับ ผมอยากให้คุณธนสิทธิ์เล่าเรื่องเหตุการณ์สมัยเรียนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันนิดนึงครับ
อ๋อได้ครับคือตอนสมัยผมเรียนมหาลัยแรกๆเนี่ย คือผมก็ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมๆนะครับ ก็เหมือนเด็กทั่วไปอะครับก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ ก็คือผมก็ชอบนอนตื่นสายด้วยครับ
อืม
อืม โอ้โห
เฮ้ยโมอยู่ไหนเนี่ยไม่มาเรียน
อืมนอนอยู่
รีบออกมาเลยตอนบ่ายมีเรียนอีก
โอเคโอเคเดี๋ยวรีบไป
ก็ตั้งแต่ที่ผมฟังคุณเล่ามาครับผมก็ยังไม่เห็นว่าอะไรที่ทำให้คุณก้าวมาถึงจุดๆนี้ได้เลยครับ
อ๋อครับคือตอนนั้นผมก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่จริงๆอะครับ คือ แล้วอยู่มาวันหนึ่งอะ ผมก็ได้คบกับคนคนหนึ่ง ซึ่งทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไป
ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นไกลๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เมื่อหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
หลังจากนั้นเนี่ยพฤติกรรมผมก็เปลี่ยนไป จากที่ผมไม่ค่อยเข้าเรียนผมก็เริ่มเข้าเรียนทุกวันครับ เพื่ออะไรครับคือเพื่อที่ว่าผมจะเข้าไปเจอหน้าเธอทุกวัน
อืม
อืม แล้วผมก็ ความที่ด้วยว่าผมจีบผู้หญิงไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงคือตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดได้ว่าเฮ้ยเราต้องพยายามตั้งใจเรียนนะ ผมคิดแบบว่า จะได้ไปช่วยติวเขาเนี่ย
อ๋อติวเขา
ในช่วงสอบ
อืม
โม
โมโอ้ยรายนั้นนะจะมาเหรอ
มันมา20 บาท
โอเคได้
คืออย่างผมได้ยินมาว่านักศึกษา ABAC เนี่ยครับเขาก็ การเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
หนังสือเป็นภาษาอังกฤษแถมถามตอบในห้องก็เป็นภาษาอังกฤษอีก
อ่า present อะไรพวกเนี้ยก็ภาษาอังกฤษครับ
อ่าครับ
คือมันเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งครับที่ผมเรียน ABAC คือมันทำให้ผมเนี่ยได้ฝึกได้ใช้ภาษาอังกฤษทุกวัน
อืม คือผมอยากถามคุณธนสิทธิ์ว่าอะไรที่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คุณเลือกเรียนใน major ไอทีหรือว่า สาขาวิชาไอทีครับ
อ๋อครับคือที่สาขาไอทีเนี่ย เขามีสื่อการเรียนการสอนโดยเฉพาะอุปกรณ์ทางด้านไอทีครับที่ทันสมัย ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็ทดลองกับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยจริงๆ และผมเล็งเห็นว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เทคโนโลยีพวกเนี้ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราแทบทุกด้านเลย
คือผมได้ยินมาว่าหลังจากจบจาก ABAC ไปนี่คุณไปเรียนต่อต่างประเทศเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ อย่าง ABAC เนี่ยเขามี connection กับมหาลัยอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยสายที่ผมเรียน IT นะครับเขาก็จะมี connection กับ มหาลัยต่างประเทศอย่างเช่นของออสเตรเลีย อังกฤษ อเมริกา ซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสมากขึ้นในการที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับ
เอ้าโมทำอะไรอยู่
แล้ววันดีเราช่วงนี้ว่างๆอ่ะไม่มีอะไรทำก็เล่นบีบี
เฮ้ยทำไมดูเศร้าๆจังวะนาย นี่เราก็จะจบกันแล้วอย่าเศร้าดิ
ช่วงนี้เรารู้สึก ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ จบไปพวกนายไปทำอะไรกันบ้างอ่ะ
เราเหรอ
อืม
เรายื่นใบสมัครงานไปแล้วอ่ะถ้าเขารับเราก็คงจะทำงานเลย
อืมก็ดีแล้วบอยอ่ะ
ช่วยงานที่บ้านแล้วโมอ่ะ
เราเหรอเราได้ไปต่อต่างประเทศอ่ะเราได้ทุนจาก ABAC ไป
อ้าวแล้วเรื่องจูนอ่ะ
เรายังไม่กล้าบอกเลยอ่ะ
แล้วแกไม่คิดจะบอกเขาเหรอ
เราไม่ เราก็อยากจะบอกอ่ะแต่ ต้องรอเวลาอีกหน่อย
เอาหน่าอย่าไปคิดมากเลย หิวยัง
ก็หิวแล้ว
หิวยัง เออมันมีร้านหมูกระทะเปิดตรงหน้าปากซอยอ่ะเราไปกินกันปะ
เอาดิ
เอาดิไป
เอาดิ มาเก็บรถก่อน หลังจากนั้นประมาณ2 อาทิตย์ ผมก็ตัดสินใจที่จะไปบอกเขา
When we make a home, when our love is grown, when all our apprehensions fade, and we can say forever, when we share our dreams, everything we own, we'll build a life together when we make a home.
โมที่นี่สวยดีเนาะ
อืม
ไว้เรามากันไหม
ได้ จูน โมมีเรื่องที่อยากจะบอกจูนอ่ะ
บอกมาสิ
คือว่าโมได้ทุนไปเรียนต่อเมืองนอก แต่โมคิดว่าโมจะไม่ไปอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าโมอยากอยู่กับจูนอ่ะ
โอกาสมันไม่มีมาบ่อยๆนะ
ก็จริงอ่ะ
จูนอยากให้โมทำตามความฝันของโมเพราะถ้าโมทิ้งความฝันแล้วเลือกจูนจูนคงรู้สึกผิดไปตลอด สำหรับจูน การได้พบกับโม ถือเป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตของจูนแล้ว
จูน โมขอบคุณนะ
หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอประโยชน์ที่ได้ หากรักทำร้ายตัวเอง หากเดินแนบกายมีพลังต้องล้มลงเดินด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วมกัน
แล้วตอนนี้นะครับเราคงได้รู้จักตัวตนของผู้ชายคนนี้มาพอสมควรแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณธนสิทธิ์ฝากข้อคิดดีๆหรือว่าแรงบันดาลใจให้ผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงครับ
ครับจริงผมคิดว่าคนเราเนี่ยหากมีความหวังและความฝันเนี่ยย่อมมีหนทางเสมอ เมื่อเราหาความฝันของตัวเองเจอเนี่ยเราต้องรู้จักวางแผนเพื่อที่ให้ไปถึงฝันนั้น ปัจจุบันเนี่ยการศึกษาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เวลาที่เราจะเลือกศึกษาอะไรเนี่ยอยากให้เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือรัก เพราะว่าเวลาเราทำอะไรสิ่งที่ตัวเองรักหรือชอบเนี่ยเราจะทำมันอย่างเต็มที่
ครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงได้รับข้อคิดดีๆ แล้วก็แรงบันดาลใจจากผู้ชายคนนี้ ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมกับคุณธนสิทธิ์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Uh-huh. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it.
เจ้าของกิจการ ไอทียักษ์ใหญ่แห่งประเทศไทยผิดแล้ว ได้อยู่กับคุณธนสิทธิ์นะครับ เชี่ยวยืนยงผิดอีกแล้วครับ
ครับ มีคนคนหนึ่งทำให้ผมเปลี่ยนไป
ไม่ใช่แล้วมึงผิดส่วน
มีอยู่วันหนึ่ง
มาบ่อยๆนะ จูนอยากให้โมเลือกทำตามความฝันของโม ถ้าโมเลือก จูนจูนคงรู้สึกผิดไปตลอด
ถ้าโมเลือกจืนและเลือกที่จะทำลายความฝันเอ้ยถ้าโมเลือกที่จะทำลายความฝันของตัวเองเพื่อจืน
ก็จับ
ถ้าเราสารภาพว่าอะไร
ไม่บอกมีเรื่องจะบอก แบบ ก็ต้องถ่ายมือก่อน จับแล้วก็ค่อยโฟกัสหน้าว่า อันนี้ก็เทคหนึ่ง ตอนที่จูนอ่ะ
ไม่คือเบียร์อยากรันยาวเลย
รันยาว
มุมมันสวย
รันยาว
ลองไหนลอง
ลืมว่าแล้ว
กดไม่ไป กด record ไม่ไป
สำหรับจูนการได้พบกับโมถือเป็นความโชคดี โดนยิ้มอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah. You'll always have my shoulder when Cry. I'll never let go, never say goodbye. You know you can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh. You can count on me, 'cause I can count on you.